มาแล้วอีกหนึ่งคอมเซ็ตตัวคุ้มเล่นเกมลื่นในราคางบประมาณไม่เกิน สามหมื่น บาทกับคอมเซ็ต J ศูนย์ สาม สอง สี่ สวัสดีทุกๆคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ JIB Channel ครับ วันนี้เรามาอยู่กับคอมเซ็ต J ศูนย์ สาม สอง สี่ นะครับ เป็นอีกหนึ่งคอมเซ็ตราคาคุ้มๆ ในราคาไม่เกิน สามหมื่น บาท สำหรับสเปคนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับ ซี พี ยู AMD RYZEN ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนการ์ดจอตัวนี้เลยนะครับ คือ Gigabyte GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ครับ ส่วน RAM ครับ ตัวนี้เลยเป็น RAM เคียบ สิบหก กิกะไบต์ DDR สี่ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เป็น RAM RGB อยู่ในเครื่องแล้วดูดีสวยงามเลยนะครับ ส่วนเมนบอร์ดครับ ตัวนี้เลย Gigabyte บี ห้า ห้า ศูนย์ เอ็ม ยู เอช สาม เอส นะครับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดขนาด เอ็ม ATX ที่สามารถอัปเกรดได้เพิ่มเติมประมาณหนึ่งนะครับ ส่วน เอส เอส ดี ครับ ตัวนี้เลยยอดนิยม SAMSUNG เก้าแปดศูนย์ ความจุตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อย กิกะไบต์นะครับ ส่วน Power Supply ครับ ตัวนี้เลย COUGAR XTC หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ ซึ่งสามารถรองรับการอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ อนาคตคุณอยากจะอัปเกรดการ์ดจอเป็น สามศูนย์หกศูนย์ หรือ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็สามารถใส่ได้แน่นอนนะครับ และสุดท้ายครับ กับเคสฝาใสไฟ อาร์ จี บี กับ COUGAR ARCHON ทู Plus RGB นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับพัดลม อาร์ จี บี ถึง สี่ ตัว และกระจกข้างแบบใสรองรับการติดตั้งชุดน้ำปิดแบบ สอง ตอนได้ด้วยนะครับถือว่าสวยงามประกอบกันแล้วดูลงตัวน่าใช้งานแน่นอน ส่วนประสิทธิภาพการเล่นเกมการใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูกันที่การเล่นเกมครับ เกมแรกกับเกม Overwatch นะครับ กราฟิกที่ผมปรับเนี่ยความละเอียดเป็น Full เอช ดี ครับ ส่วนคุณภาพกราฟิกของทุกเกมนะครับ ผมปรับเป็น High หมดเลย ซึ่งการเล่นเกมนะครับ frame rate ที่ทำได้เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับ มีขึ้นมีลงบ้างเป็นบางช่วงนะครับใช้แรมไปถึง สิบ กิกะไบต์นะครับ ส่วนการทำงานของ ซี พี ยู เองนะครับ ก็ทำงานไปถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์การทำงานของ ซี พี ยู เหลือๆนะครับ สำหรับใครที่ต้องการนำไปสตรีมมิ่ง หรือว่าเปิดอะไรเช่น YouTube ดูคอมเมนต์อะไรไปเบื้องหลัง สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ความเร็ว ซี พี ยู เนี่ย โอ้โห วิ่งแรงมากเลยอะ สี่จุดสองห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ และในส่วนของการ์ดจอครับ บางคนอาจจะครหาว่าการ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยไม่แรงแต่ดูครับ อื้อหือ ทำงานเต็มที่นะครับ ไม่มีคอขวด อุณหภูมิการ์ดจอเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำงานรวมๆคู่กับ Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย แล้วเนี่ยนะครับ frame rate นี่แทบจะไม่ drop เลยนะครับ อาจจะเห็นเลข ห้า บ้างในบางช่วง แต่ส่วนใหญ่ทำงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เอฟ พี เอส สบายๆ อย่างแน่นอนนะครับ มาต่อกันครับ เกมยอดนิยมไม่เสื่อมคลายอย่าง จี ที เอ นะครับ เกมนี้ก็ปรับกราฟิกไปที่ High หมดเลยเช่นกันนะครับ ที่ความละเอียด Full เอช ดี ภายในเกมครับ ขับรถกินลมชมเมืองชิลๆนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เอฟ พี เอส ครับ ภาพนี่ โอ้โห ใครบอกเลยครับว่าปรับ High ธรรมดาแล้วภาพจะไม่สวย เป็นไงฮะ สวยครับ สวยแค่ไหนก็ตามก็ขับรถชนอยู่ดีนะฮะ ส่วน แรมครับ จี ที เอ ใช้แรมไปประมาณ แปด ดจุดเจ็ด กิกะไบต์นะครับ ซี พี ยู ครับทำงานชิวๆ ห้าสิบ องศาเซลเซียสที่ความเร็ว สี่จุดสองห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับทำงานไปที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนการ์ดจอก็ทำงานสบายๆ ชิวๆครับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับทำงานไม่หนักมากแต่ได้ frame rate ที่ค่อนข้างสูงแตะ หนึ่งร้อย เอฟ พี เอส แบบนี้ ดังนั้นครับใครที่เป็นสาวก จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม นะฮะต้อง stream นะครับมี story มีการบอกเล่าเรื่องราวภาพต้องสวยเกมต้องชัด stream ต้องลื่นเนี่ยเซตนี้บอกเลยว่าทำได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่ฉาก cutscene slow motion ครับ frame rate วิ่งไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ ดูกราฟ frame rate frame time ก่อนค่อนข้างนิ่ง ไม่มีการแกว่ง ไม่มีการกระตุกเลยนะครับ ใครที่ต้องการเล่น ไฟว์ เอ็ม จี ที เอ แบบลื่นๆนะครับ เซตนี้บอกเลยว่าจัดให้คุณได้แน่นอนนะครับ มาต่อกันครับที่เกม Call of Duty Warzone นะครับ เกมนี้ปรับกราฟิกอะไรกันไปบ้าง ดูกันครับ Full เอช ดี ปรับ High ทุกอย่างนะครับ มาครับไปดูเรื่องการเล่นเกมกันดีกว่า โดดร่มลงมานะครับ ขาแตะพื้นทำ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เอฟ พี เอส เลย แตะพื้นนี่ไม่กระตุกเลยนะครับ สบายๆแน่นอนนะ แล้วก็ในส่วนของการทำงาน ซี พี ยู ครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อุณหภูมิ ซี พี ยู ก็ไม่ร้อนมากถึงแม้ว่าจะเป็น sink เดิมด้วย ซึ่งเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าใช้แรมค่อนข้างเปลืองครับ กินแรมไปถึง สิบห้า กิกะไบต์เลยนะฮะ ใครที่จะเล่น Warzone และจะ stream ด้วยเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าหาแรมมาเพิ่มครับ สามสิบสอง กิกะไบต์กำลังดีสำหรับเกม Triple A แบบนี้นะครับ ภาพสวยนะครับ กราฟิกอลังการงานดีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอครับทำงานเต็มที่เกือบเกือบแตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส ไม่มีคอขวดเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเกม Warzone เป็นเกมที่ต้องการสเปคเครื่องที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ คอมไม่แรงจริงเนี่ยเล่นไม่ลื่น แต่ถ้าจะ stream เกมจริงๆ ต้องใช้คอมที่สเปคสูงมากกว่านี้ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ถ้าใครทนไม่ไหวแล้วนะฮะ ต้อง stream จริงๆ ก็อาจจะปรับลดกราฟิกให้มันต่ำลงไปกว่านี้นะครับ อาจจะ stream ได้แต่ภาพไม่สวยต้องรับตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าแรมเนี่ยไม่ได้เยอะมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ซี พี ยู การ์ดจอรับเกมนี้ได้ไหวๆนะฮะ ใครที่จะซื้อไปก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ถ้า Call of Duty Warzone เล่นได้ขนาดนี้ เกมอื่นบนโลกใบนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ เล่นได้สบายๆ ไหลลื่น หัวแตกแน่นอน ขอแค่คุณปรับกราฟิกให้เหมาะสมครับ มาดูกันต่อครับ กับเกมที่กินสเปคหนักโหดและโลดโผนแห่งปีกับ Spider-Man นะฮะ ปรับกราฟิกครับเป็น High High ไม่พอนี่เปิด Ray Tracing ไปด้วยนะครับ จะเอาอลังการไปไหน สามศูนย์ห้าศูนย์ กับ ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย จะไหวไหมที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ frame rate จากมุมสูงนะครับทำได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เอฟ พี เอส นะครับ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นมาบ้างในบางช่วงนะครับ ต้องอย่าลืมว่าเราเปิด Ray Tracing ไว้ด้วย เน้นภาพสวยงามอลังการนะครับ ซึ่งเกม Spider-Man เป็นเกม Triple A ออกมาใหม่ล่าสุดกินสเปคหนักโคตรโหดอลังการมันคอมไม่แรงจริงนี่เล่นไม่ได้นะฮะซึ่งโดดตึกลงมาครับ frame rate ขณะช่วงพุ่งลงมานี่ก็แตะๆ ห้าสิบถึงหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับเกมนี้ก็อาจจะทำ frame rate ได้ไม่สูงมาก แต่ถ้าเปิด ดี แอล เอส เอส อันนี้ผมเปิด ดี แอล เอส เอส ไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ frame rate เนี่ยลื่นขึ้นด้วยประมาณหนึ่งนะครับ ใครบอกปรับ Ray Tracing แล้วจะเล่นเกมไม่ได้เนี่ยฮะ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ เอฟ พี เอส ขึ้นขึ้นลงลงบ้างเป็นบางช่วงก็สามารถเล่นได้ดีไม่มีปัญหานะครับ ใครต้องการเสพภาพสวย แต่คอมสเปคเนี่ยไม่สุดคุณก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับ สังเกตดูนะครับหน้าต่างตึกรามบ้านช่องเนี่ยนะฮะบนรถยนต์เนี่ยจะมีการสะท้อนแสงไฟแสงเงาต่างๆนะครับเป็นอานิสงส์มาจาก Ray Tracing แน่นอนนะครับซึ่งถ้าไม่มีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ และก็เปิด ดี แอล เอส เอส นะครับจะไม่สามารถเล่นได้อย่างแน่นอนนะฮะต้องเป็นการ์ดจอ NVIDIA เท่านั้นเลยนะครับสำหรับการตั้งค่าที่มี ดี แอล เอส เอส ตรงนี้นะครับแต่ในส่วนของการใช้งาน ซี พี ยู นะครับก็ชิวๆนะฮะเกมนี้กิน ซี พี ยู หนักหน่อยนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณบางช่วงอาจจะพุ่งไปเกือบๆแตะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอุณหภูมิ ซี พี ยู เนี่ยก็ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส ไม่มีปัญหาในเรื่องความร้อนนะครับและในส่วนของการ์ดจอนะครับอยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกมนี้แนะนำว่าให้เปิดเป็น อ่า VSync ไว้ดีกว่านะครับจะช่วยให้เล่นเกมลื่นขึ้นและ frame rate จะไม่แกว่งมากด้วยนะครับส่วน แรมใช้ แปดสิบสอง กิกะไบต์ ก็ชิวๆครับ แรม สิบหก ของตัวเครื่องก็เพียงพอแล้วใครที่ชอบเล่นเกมแบบ Spider-Man เกมภาพสวยๆเนี่ยเครื่องนี้ก็สามารถรองรับได้เช่นกันนะครับและนี่ก็เป็น สี่ เกมที่เราทดสอบกันไปเรียบร้อยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับประสิทธิภาพของเจ้าคอมเซ็ต J ศูนย์ สาม สอง สี่ เครื่องนี้ครับแม่ต้องบอกเลยว่าเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาถ้าคุณปรับสเปคการเล่นเกมให้เหมาะสมนะครับเกม basic เริ่มต้นเล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้รวมถึงเกมกินสเปคหนักๆแบบ Triple A เนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงเลยคุณซื้อไปเกมอะไรก็เล่นได้รวมถึงการอัปเกรดเพิ่มเติมในอนาคตครับ แรมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเมนบอร์ดขนาด เอ็ม ATX ก็สามารถอัปเกรดแรมเพิ่มเติมได้เพราะว่ามีสล็อตแรมให้มาถึง สี่ สล็อตนะครับส่วนการ์ดจอใส่ได้นะครับและยังมีสล็อต พี ซี ไอ Express เหลือสามารถอัปเกรดเพิ่มการ์ด Wi-Fi ได้หรือว่าเป็น Sound Card ก็ได้เช่นกันนะครับและในส่วนของ ซี พี ยู เองก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเป็น Socket เอ เอ็ม สี่ อนาคตคุณจะไปซื้อ ซี พี ยู AMD Ryzen เจ็ด หรือว่า Ryzen เก้า มาใส่ก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับใครต้องการอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมในอนาคตคอมเซ็ตนี้จัดให้ได้แน่นอนนะครับส่วนการทำงานนอกจากเล่นเกมแล้วนะฮะเอาไปทำงานกราฟิกตัดต่อวิดีโอทำงาน live streaming ก็สามารถทำได้ดีเช่นกันนะครับพูดมาว่าดีขนาดนี้แล้วนะครับเจ้าคอมเซ็ต J ศูนย์ สาม สอง สี่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจไปสั่งซื้อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับมีคอมเซ็ตแบบนี้ให้เลือกซื้ออย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับและอย่าลืมครับดูแล้วกดติดตาม Subscribe Like Share JIB Channel ด้วยนะครับส่วนผมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ